สวัสดีครับยินดีต้อนรับวันพฤหัสนะครับ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาเล่นเกม Free Fire สี่ วี สี่ นะครับ ใช้แค่ดาวกระจายนะครับ อ่าโอเค ใครเห็นผม rank Gold นะครับ อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งคอมเมนต์เด็ดขาดโอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะไปดัน rank ขึ้น Heroic ภายในไม่กี่วันนะครับ โอเครอดูได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ก็วันพฤหัสนะครับ เราจะมาเล่น ดาวกระจาย ดาวกระจายในสี่สี่ครับ เล่นแค่ดาวกระจายนะครับ ไม่เล่นปืนอื่นเลยไปเราไปดูกันว่าเราจะเล่นได้หรือไม่ เล่นกี่ตาดิ เราจะเล่นสิบห้านาทีนะครับ มาดูกันว่า เราจะตึงแค่ไหน ไปรับชมกันเลย โอ้โหโอเคนะ เราก็มันเป็นที่เรียบร้อย ดูดิ นี่ มาแล้ว ซีซี นี่ดาวกระจาย ผมจะเล่นแค่นี้แหละครับ แค่อันเดียว อันนี้อันเดียว คือเราจะไม่เล่นอันอื่นเลยนะครับ โอเค มา มาดิ มาดิ มาดูกันว่าจะตึงแค่ไหน อ่า โอเค เฮ้ย เปิดมาแล้ว มาดิ
มีศัตรูอยู่ใกล้
โอ้ย เฮ้ย โอ้ย เจ็บ เจ็บนั่นน่ะ จ้าจ้านินจาครับ นินจา
รู้แล้ว
ยิงไม่โดนเหรอทำไมอู้เหมือนบอทเลย เหมือนบอทเลย อืม
First blood.
ยิงไม่โดนเหรอเนี่ยผู้เล่นใหม่แล้วเป็นไงวะเนี่ย โอเคมาดิ อยู่ไหนกันหมดวะ ไหนบ้านไหน อ๋อมาดิ มาดิ มาดิ
Double kill.
โอ้มาดิโคตรตึงเอ้ยเจอคนตึง
Triple kill.
อย่ายืนนิ่งอย่างนั้นสิลูกพี่หน่อยดิมาดีดาวกระจายครับมาดิ โคตรเน่นมาดิ ต่อให้ต่อให้ใช้ซองคงซองควงเลยมา คือแบบเอาอะไรปืนปืนซองซองไหนก็ไม่สน sniper มาเลยปืนคู่ก็มาดิ ผมใช้แค่ดาวกระจายดวงเดียวเก็บไปสี่ครับ ดูครับเยสโชว์ตึงโชว์ตึงเยสโชว์ตึงโชว์ตึงเยสโชว์ตึงโชว์ตึงไม่ได้ตึงหรอกครับเดี๋ยวผมดึงล่วง เอ่อเราไม่ใช้วอลด้วยนะครับ เอ้ย ใช้ดีไหมใช้แล้วกันเนาะป้องกันตาย โอเคใช้แค่ดาวกระจายนะครับโอเคมา มาแล้วครับมาแล้วเยี่ยว
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ไปฝั่งนู้นเหรอมาดิไปฝั่งนู้นเหรอ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะมาดิเฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ไหนของมันวะ ดาวหนึ่งแล้วครับดาวหนึ่งแล้ว
First blood.
โอเค โอเคอยู่ไหนอยู่ไหนอ่า แค่แค่ตอดนะครับแค่ตอดนะครับ อยู่ไหนวะโอ้ยทำไมมันกากอย่างนี้ฝั่งนู้น เฮ้ย เจอคนตึงเจอคนตึง ลาดคิวแบบตึงๆมาดิปึ๊บ อืมมาดิ อยู่ไหนเอ่ย เออมาดิ เอ้ยตายพร้อมกันมาดิดูดูเป็นไงครับเป็นไงตายพร้อมกันมาดิ เดอะแบกครับเดอะแบก
ขอบคุณนะ
เฮ้ยดาวกระจายค้าง อ๋อมีให้อยู่แล้ว แล้วถ้าซื้อเอาอันนี้อันใหญ่เหรอเดี๋ยวลองใช้ดิ อันนี้โหดกว่านะโอเคไปต่อ อ่าตอนนี้ค่าหกแล้วนะครับ ไม่เคยกลัวครับมาดีเดี๋ยวซื้อเห็ดก่อน อ่าอะไรวะเนี่ยกล่องดาวกระจายอ่ะก็ถือว่าเป็นดาวกระจายแล้วกันเนาะแล้วก็มาใช้กัน มาดิมาดิ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
มาดิ ปึ๊บแปลงร่าง อึ๊บ เฮ้ยเพื่อนโอ้เพื่อน last shot เพื่อน last shot อ่ะโอ้ดูดี เพื่อนชุบเพื่อนชุบ ชุบด้วยเพื่อนเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนเพื่อนเพื่อนชุบชุบปะจุบปะจุบปะจับปะจับปะจิปิจิปิจับปะจับปะจับโอ้โห
ขอบคุณนะ
ดูแลเพื่อนดีไม่ไม่ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรง ไหนวะอยู่ไหนวะ
Double kill.
เหลือคนสุดท้ายแล้วนะครับโอเคถือว่าดีเอ้ยไม่เล่นปืนไม่เล่นปืน เล่นแค่ดาวกระจายก็พอแล้วผมโอเคมา มาดิแค่ดาวกระจายก็พอแล้ว อยู่ไหนละ เจอละเจอละเอาติด ติดติด
Triple kill.
โอ้ยังไม่ได้โชว์ดาวกระจายเลย อ่า ใจมีแต่เราโอเคนะครับไปสกาไม่เล่นครับ อ๋อแล้วทำไมมันเจาะเข้าเราลืมซื้อเกาะนะครับ
ของอยู่นี่
อ่าเราก็ต้องซื้อเกาะนี่ อ่าแล้วก็ซื้อเกาะเสร็จ อัพเกาะดีครับรออะไรล่ะมาดี มันก็จะยิงเข้าแค่ยี่สิบนะครับ โอเค อ่ามาดีตอนนี้นะครับใคร เอ็ม วี พี วะน่ะ ผมไม่รู้ว่าใครแต่
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เออเออมาดิ ใครแรงกว่ากัน ตู้มาดี ของของพี่คมกว่าน้อง เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอาดิเฮ้ย ไหนวะไหนวะ ดาวหมดเลยแม่งสวยแล้วไม่มีปืนด้วยไง สวยละ สวยละ
Double kill.
ไม่กลัวครับไม่เคยกลัว วิ่งมาหน้าตั้งนี้ตายนะน้อง อึด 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 มาดิ อึด อ้า ตาย เฮ้ย มันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งมาแล้ว ยิง ยิง โอ้โหเกือบเกือบแล้ว
Double kill.
เกือบแล้ว เมื่อกี้ แค่อ่อนให้ เมื่อกี้แค่อ่อนให้ ดาวกระจายแบบ ยังไม่เอาจริงไง เฉียดครับ ใครเสียวหลังบ้าง มาดิ ครับ ไม่ครับ ผมไม่เล่นอะไรทั้งนั้น ผมเล่นแค่ดาวกระจาย มา ดาวกระจาย มาดิ แล้วก็ซื้อเห็ดด้วยนะครับ ซื้อเกาะ นี่ผมลืมอันนี้ครับ อันนี้คือโคตรแรง ผมบอกเลยติดตัวระเบิดตุ้มตายนะครับ โอเคมา ไปดิ ทำไมฝั่งนู้นมันขึ้นสีเขียววะ เฮ้ย โปรเปล่าวะ ทำไมฝั่งเราไม่ขึ้นบ้างวะ ยังครับ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เออ มาดิ มันมีกี่คนวะ อ่า ขึ้นมาฝั่งนู้นหนึ่งคน อืม ยิงก็ไม่แม่น ยิงก็ไม่แม่น ยิงก็ไม่แม่นน้อง ไปฝึกมาใหม่ อยู่ไหนกันหมดเอ่ย
First blood.
โอเค ผมกลับมาเล่นนะครับ ผมก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ เดี๋ยวผมฝึกอีกนิดนึง มันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างบน โอเค มันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างบน โดด ปุ๊บ อ่า
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
สอง สอง สอง
Double kill.
ตาย อยู่ไหน อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหน อืม ตาย
Triple kill.
ชิวๆอ่ะครับ ขอตึงๆได้ไหม ออกแป๊บ โอเค เสียงอะไรวะ เดี๋ยวมา อ๋อ เสียงหมาผมเอง โอ้ย มีคนกดไลค์ให้ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบใจที่กดไลค์ อย่าลืมนะครับ เออ ดีว่ะ มีคนกดไลค์ให้นะครับ เล่นแค่ดาวกระจายก็ได้ไลค์ละหนึ่ง นี่ดูเล่นดาวกระจายได้สิบคิวเว้ย โอเค ไป ออกล็อบบี้ ก็แค่นี้แหละ ดาวกระจาย เฟี้ยวไหมล่ะ ครับ ใครอยากเล่นกับผม แอดมาเลยนะครับ แอดแล้วก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับ ว่าชื่ออะไร ผมจะได้รับนะครับ แล้วก็มาแบกให้ ผมแบกเอง เพราะว่าผมจะเล่นแค่ดาวกระจายนะครับ ปืนอื่นผมไม่เล่นนะครับ หวังว่าจะแบกทุกคนได้นะ โอเค ไป ไป ก็ แต่ถ้าผมเล่นไม่โหดก็แบกด้วยละกัน โอเค ไปดูกันนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ เข้ามาแล้ว ท่าอะไรเอ่ย ท่าอะไรเนี่ย อุ้ย อะไรอ่ะ เอาแค่นี้เหรอ แต่แต่ท่าที่เท่ที่สุดนะครับ นี่ ไหน นี่โคตรเท่ นี่ ดูดิ โอ้โหอย่างใหญ่อะผมอยากได้ท่านี้แหละครับ รับรองว่าได้แน่นอน โอเคไปกันนะครับ ก็สนุกใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามนะครับ ปุ่มสีแดง กดติดตามเสร็จนะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ กดแชร์ให้เพื่อนของคุณดูนะครับ ว่าคุณเล่นดาวกระจายโหดหรือไม่ ถ้าเล่นโหดก็ลองเอาไปเล่นตามผมดูนะครับ บ๊ายบาย จบคลิปเพียงแค่นี้แหละครับ